ปีที่ผ่านมาเราได้แบกอะไรไว้ คิดวิเคราะห์แยกแยะได้แล้วว่าเราแบกมาไว้เกินพอดี ปล่อยและวางทิ้งเอาไว้ในปีเก่า แล้วของใหม่ของดีกว่าจะได้เข้ามาหาได้ง่ายขึ้น การทำนายนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่และเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีมีน และลัคนามีนก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สัปดาห์นี้ของชาวราศีมีนเป็นช่วงเวลาของการวางภาระ การหันกลับมาฟังใจตัวเอง และการเดินผ่านความไม่แน่ใจด้วยสติ บทสรุปภาพรวมคือ คุณกำลังเหนื่อยจากการแบกอะไรหลายอย่างไว้พร้อมกัน ทั้งหน้าที่ ความคาดหวัง และความรู้สึกของคนรอบตัว สัปดาห์นี้ไม่ได้บังคับให้คุณต้องเร่งไปข้างหน้า แต่ชวนให้คุณช้าลง วางของหนักลงบ้าง และอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ไพ่ใบแรกคือสิบไม้เท้า ไพ่แห่งภาระ ความเหนื่อยล้า และการแบกเกินกำลัง ไพ่ใบนี้สะท้อนว่า คุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง และแทบไม่มีเวลาหายใจ สิบไม้เท้าไม่ได้บอกว่าคุณอ่อนแอ แต่มันบอกว่าคุณเก่งมาก จนเผลอรับไว้เกินพอดี และถึงเวลาที่ต้องถามตัวเองว่า อะไรไม่จำเป็นต้องแบกต่อแล้ว ต่อมาคือ The Hermit ไพ่แห่งการถอยมาอยู่กับตัวเอง การทบทวน และการค้นหาคำตอบจากข้างใน ไพ่ใบนี้บอกว่า สัปดาห์นี้คุณต้องการพื้นที่เงียบๆมากขึ้น ไม่ใช่เพราะหนีโลก แต่เพราะหัวใจคุณต้องการความชัดเจน The Hermit ชวนให้คุณหยุดฟังเสียงรอบข้าง แล้วหันมาฟังเสียงภายในของตัวเองอย่างจริงจัง คำตอบสำคัญกำลังรออยู่ตรงนั้น และไพ่ใบสุดท้ายคือ The Moon ไพ่แห่งความไม่แน่ใจ ความกลัวลึกๆ และอารมณ์ที่ขึ้นลง ไพ่ใบนี้สะท้อนว่า ลึกๆแล้วคุณอาจยังสับสน กลัวผิด กลัวหลงทาง หรือกลัวตัดสินใจพลาด แต่ The Moon ไม่ได้บอกว่าคุณกำลังเดินผิด มันบอกว่าคุณกำลังเดินในช่วงที่ยังมองไม่เห็นทุกอย่างชัด และสิ่งที่ช่วยคุณได้มากที่สุดคือการเชื่อใจสัญชาตญาณ ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้รู้ทุกคำตอบในตอนนี้ เมื่อรวมพลังของสิบไม้เท้า The Hermit และ The Moon ไพ่กำลังบอกว่า สัปดาห์นี้ของชาวราศีมีนคือการพักจากความหนัก เพื่อกลับมาเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง คุณไม่จำเป็นต้องแก้ทุกอย่างในสัปดาห์เดียว แค่ยอมวางภาระที่ไม่จำเป็น ถอยมาดูแลใจ และเดินไปข้างหน้าด้วยความอ่อนโยนกับตัวเอง ความชัดเจนจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเองในเวลาที่เหมาะสม ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้ได้นะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ